ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ ตรงนี้ ปิ้ง ครับ แล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีชาวเพื่อนคอมไอทีนะครับ วันนี้เราก็มาจะเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับ สอน Ghost นะครับ BIOS แบบ UEFI นะครับ แบบละเอียดนะครับ ก็ส่วนที่ต้องการ โปรแกรมที่ต้องเตรียมก็คือหนึ่งนะครับ มี WinPE Boot นะครับ ก็จะเป็น Flash Drive Boot นะครับ แล้วก็สองโปรแกรม Acronic นะครับ เราจะใช้โปรแกรม Acronic นะครับ ในการ Recovery นะครับ หรือว่านำ Windows กลับมาใช้ใหม่นะครับ แล้วก็สามไฟล์ Backup นะครับ ของ Image ที่เรา Recovery นะครับ ก็คือจะเป็น ไฟล์ของโปรแกรม Acronic นะครับ .tib นะครับผม ก็มีสามส่วนนี้ครับผม สำหรับโปรแกรม Acronic นะครับ ก็ทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆกับโปรแกรม Ghost นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นโปรแกรมในการเก็บไฟล์เก็บ partition นะครับ แต่จะ แต่โปรแกรมนี้ครับจะ support นะครับไฟล์แบบใหม่นะครับ หรือว่า partition แบบ จี พี ที นะครับ ส่วนโปรแกรม Ghost นะครับ ตัวนี้จะไม่ support เพราะว่าผมเคยทดสอบใช้โปรแกรม Ghost นะครับ Backup แต่ว่ามันสามารถ นำมันไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ก็คือไม่สามารถ Backup ข้อมูลได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีโปรแกรม Active Disk อีกอันหนึ่งนะครับ ก็ support BIOS แบบ UEFI นะครับ แล้วก็ partition แบบ จี พี ที ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผม แต่อาจจะมีข้อจำกัดเล็กน้อยนะครับ ต้องเป็น disk เท่านั้นนะครับ ในส่วนของโปรแกรมนั้น เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับผม อันนี้เพื่อนๆก็เข้านะครับ boot menu เหมือนเดิมนะครับผม ถ้าเป็น BIOS แบบ ASUS ก็กด อี เอส ซี ครับผม boot menu นะครับ ไปที่ Flash Drive Boot ของเรา UEFI SanDisk ครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ เก็บไฟล์ Image ไว้ที่ ฮาร์ดดิสก์ลูกอื่นนะครับ ก็ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปได้เลยนะครับผม หรือเสียบตัว ไฟล์ฮาร์ดดิสก์เข้าไปได้เลยนะครับผม เรามาดูที่ My Computer ก่อนนะครับ ว่าเจอ ไดรฟ์ของฮาร์ดดิสก์ด้วยหรือเปล่านะครับผม ไดรฟ์เครื่องมาแล้วนะครับผม ได้ดีนะครับ แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์ของผมนะครับ ตัวนี้ ไฟล์ที่ Backup นะครับ จะเป็นนามสกุลนะครับ .tib นะครับผม วันนี้ผมก็จะเอา Windows นะครับ แปดจุดหนึ่ง ที่ผม Backup เอาไว้ Recovery กลับมาใช้งานนะครับผม ก็โปรแกรมที่เราใช้นะครับ จะเป็นโปรแกรมนี้นะครับ Acronic Tool Image นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปใช้นะครับ เราต้องทำการ Backup อ่า ต้องการ ตัวนี้เราต้องสร้าง partition ก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็น partition แบบเก่านะครับ ก็คือยังเป็น partition แบบ เอ็ม บี อาร์ อยู่นะครับ ก็คือ Master Boot Record เราจะมา boot ให้ Windows ของเรานะครับ ลงเป็น Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็น boot แบบ UEFI นะครับผม การทำงานก็จะเร็วกว่านะครับ เรามาดูวิธีการแบ่ง partition กันเลยนะครับ การแบ่ง partition ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆระวังกันนิดนึงนะครับผม ก็แบ่ง partition ที่ drive C นะครับผม เลือก hard disk ให้ถูกต้องนะครับ drive หลักของเครื่องนะครับ drive C ก็คือจะเป็น drive ของ Windows นะครับ ผมทำการ delete partition ก่อนนะครับผม ลอง delete partition ดูนะครับ อ่าครับผม ก็เพื่อนๆนะครับ ลบ partition นะครับผม ในส่วนของ drive C ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็มา convert นะครับผม เป็น จี พี ที ตอนนี้เป็น จี พี ที แล้วนะครับ แต่เรายังไม่ได้ apply นะครับ ตอนนี้ต้อง apply ก่อนนะครับผมการทำแบบนี้นะครับผมก็จะเพื่อนๆจะได้ partition แบบ จี พี ที มาแล้วนะครับผม ได้ดีนะครับ ไม่หายนะ นะครับผม ได้ดี ได้ข้อมูลของเรานะครับ เราได้ partition แบบ จี พี ที แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาแบ่ง partition create partition นะครับ ตัวนี้ partition แรกนะครับ จะเป็น partition สามร้อย เมกนะครับผม partition รอ partition ที่สองนะครับ เป็น หนึ่งร้อย เมกนะครับผม แล้วก็ partition นี้นะครับ ก็เต็มๆไปเลยนะครับผม ถามว่าทำไมถึงเป็น สามร้อย เมก หนึ่งร้อย เมก แล้วก็ partition ประมาณ หนึ่งร้อย กิก ก็เพราะว่าตอนตอนที่เราเก็บ Windows อะครับ partition ตอนที่เราลงโปรแกรมนะครับ ผ่านแฟลชไดรฟ์หรือลงโปรแกรมผ่านแผ่น หรือลงโปรแกรมผ่านอื่นๆนะครับ ในส่วนของ disk นะครับที่เป็น UEFI นะครับ แล้วก็แบ่ง partition แบบ จี พี ที นะเขามีสามไดรฟ์เราก็เลยเก็บมาสามไดรฟ์เลยนะครับผม หนึ่ง สอง สาม ก็เลยตอน Recovery กลับนะครับ ก็เลยต้องแบ่ง partition ใหม่นะครับผม ก็จะเป็นสามไดรฟ์แบบนี้เลย กด Apply ได้เลยครับผม เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ partition สาม partition แล้วนะครับผม เราไป Ghost กันเลยนะครับผม เปิดโปรแกรม Acronic นะครับ Tool Image นะครับ เลือกที่ Recovery นะครับผม ไปที่ Browse นะครับ ตัวนี้ไปหาไฟล์นะครับที่เก็บตัวไฟล์ Image ผมจะอยู่ใน Hard Disk นะครับ ห้าร้อย จิกนะครับ ก็ไฟล์ก็จะขึ้นนะครับ เฉพาะโปรแกรมที่ Support นะครับผม ก็ลองเป็น แปดจุดหนึ่ง นะครับ UEFI กด Next ไปนะครับ ตรงนี้นะครับ กด Next นะครับผม Recovery Disk and Partition นะครับผม กด Next Partition นะครับ ก็จะมีการ Recovery นะครับ ก็จะมีครับผมเก็บ Drive C Drive G แล้วก็ Drive ตรงนี้นะครับผม สามร้อย เมกนะครับผม ก็จะมีสาม Drive นะครับ Drive เอ็น ที เอฟ เอส แฟลช สามสอง แล้วก็ เอ็น ที เอฟ เอส นะครับผม กด Next ไปเลยนะครับ อันนี้ไดรฟ์แรกนะครับผม ไดรฟ์แรกจะเป็นไดรฟ์สามร้อย เมกนะครับผม เพราะว่าตอนเราเก็บครั้งแรกนะครับ ไดรฟ์แรกจะเป็นไดรฟ์ที่มีพื้นที่นะครับ สามร้อย เมกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับ สามร้อย เมกกด next ไปนะครับผม อันนี้ไดรฟ์ที่สองนะครับผม เป็นไดรฟ์หนึ่งร้อย เมกนะครับผม กด accept นะครับ แล้วกด next นะครับ ไดรฟ์ที่สามนะครับ จะเป็นไดรฟ์ไดรฟ์ C นะครับผม จะเป็น partition J นะครับ ก็ดูความจุเอานะครับผม เก้าสิบเจ็ดจุดสองหก จิกนะครับผม กด accept นะครับผม กด next อันนี้นะครับเขาก็จะบอกนะครับผม ตรงนี้เรากด process นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับก็จะทำการ Backup ข้อมูลให้เรานะครับผม อ๋อ ขออภัยครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ Recovery ให้เรานะครับ ในส่วนของ Drive C นะครับผม ประมาณ เก้าสิบเจ็ด จิกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Drive Drive ของโปรแกรมนะครับ ที่ช่วยในการบูตอีกสอง Drive นะครับ เป็น Drive สามร้อย เมก แล้วก็ Drive หนึ่งร้อย เมก นะครับผม อันนี้คือเราโคลนมาทั้ง มาทั้งสาม partition เลยนะครับ เป็น partition ของ Drive C ตอนลงโปรแกรมนะครับผม อันนี้ก็รอสักครับผม สักประมาณ สิบ นาทีนะครับผม น่าจะประมาณ สิบ นาที ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะครับผม อันนี้เขาขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ แปด นาที มาดูว่าเราจะทำการโคลนนิ่งหรือว่า Ghost Recovery กลับมาสำเร็จหรือเปล่านะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง restart ดูเลยนะครับผม บูตได้นะครับผม ถ้าขึ้นหมุนๆนี่ก็บูตได้แล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับผม Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้ ลงแบบ UEFI นะครับ ครับนี่ครับ ได C ได D นะครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับการลงโปรแกรมนะครับ Windows นะครับ แปดจุดหนึ่ง นะครับ ลงแบบ UEFI นะครับ หรือว่า หรือเรียกอีกหนึ่งว่า Recovery Windows ก็ได้นะครับผม Recovery Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับ UEFI นะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เพื่อนๆก็แค่นะครับผม ลง driver ก็เสร็จแล้วนะครับผม มาดู partition นิดนึงนะครับ ได้ดีก็ข้อมูลยังอยู่นะครับผมครบ driver นะครับก็ต้องลงอีกเยอะเลยครับผม แล้วก็ มาดูที่ disk นะครับ ครับ partition นะครับ สอง partition ที่เราแบ่งตะกี้จะไม่โชว์นะครับผม ก็จะมีไดนี้นะครับผมได C ก็ได้ดีของเรานะครับผม นะครับผม ไดแรกนะครับจะเป็นไดของ Recovery Partition นะครับผม ส่วนไดที่สองมันจะเป็นไดของ อี เอฟ ไอ System Partition นะครับผม นี่ครับผม ก็จะมีบอกนะครับว่าไดที่สามก็จะเป็นได boot นะครับ ก็คือได C แล้ววันนี้ก็ขอจบลงนะครับวิธีการ Recovery นะครับ Windows แปดจุดหนึ่ง แบบ UEFI นะครับ ใช้งานกับ BIOS แบบใหม่นะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผม วันนี้ก็ขอบพระคุณครับผมที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ ตรงนี้ ปิ้ง ครับ แล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ